เอามาลงมา
คุณโยมโยมจำได้แล้วแต่ว่าชื่อ ที่ต่อมาหาชื่ออะไรวันนั้นก่อน
ชุติพลและครอบครัวครับ
เออ ชุติ ชุติพล
ครับ
และครอบครัว
เอ้า อะไรเนี้ย
วันนี้คุณโยม ชุติพล ถูกนะถูกนะ ชุติพลนามสกุล
วีระปียาการนนท์ครับ
กีระ
ปียา
กี
ปียาการ
ปียาการนุนได้มาทำบุญตักบาตรพร้อมด้วยตัวเลขด้วยนะหลวงพ่อก็จำไม่ได้เลยก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมพ่อและครอบครัว ขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกวิภาลาตีการทุกเมื่อเทินส่วนท่านถัดมาคือคุณโยม คุณโยมปานีบัวอ่อนพร้อมให้คุณโยมนางสาวกนิกา แช่เจียได้มาทำบุญวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณโยมขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกวิภาลาติการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
ติโย
วิวาจันโทสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนียจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ โยมจำจำลายคนโยมนะโยมบนนะ โยมจำลายไว้นะพ่อจำไม่ได้
ระวังลื่นนะ
สาธุสาธุกระเป๋าบ่ลืมกระเป๋า สาธุสาธุ